อะไรล่ะ อุ๊ย อะไรของลุงเนี่ย ตอนฉันพูดก็ไม่พอใจตอนฉันจะไปที่ระเบียงก็ไม่พอใจอีกอย่างนั้นเหรอนี่ให้ทางเลือกฉันหน่อยได้ไหมมีปัญหาอะไรของลุงเนี่ยบอกฉันมาเลยจะได้จบจบกันไปน่ะ ฉันอยากจะนอนแล้ว โอ้เข้าใจแล้วลุงเฮ้ อยากจะขอบคุณฉันละสิใช่หรือเปล่า ขอโทษแต่แรกก็จบแล้วลุงไม่เห็นต้องเล่นตัวเลยนี่ เอาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว พูดสิ อะไรอ่ะ
เธอคิดว่าที่เธอทำไปช่วยฉันเอาไว้ได้อย่างนั้นเหรอ
อืม
โง่จริงๆนะเธอเนี่ย เธอเอาฉันกับสไปของฉันไปพนันแบบนั้นได้อย่างไง เธอผิดในเรื่องที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าแทนที่เธอจะละอาย เธอกลับคิดว่าฉันสมควรจะต้องขอบคุณเธออย่างนั้นเหรอ Guddan
ใช่สิเพราะว่าฉันเป็นคนช่วยครอบครัว
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เธอพูดมามากพอแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดอะไรละ ถ้าเธอคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็หลังจากนี้ไม่ต้องช่วยใครอีกเลยก็แล้วกันนะ ทำไมถึงไม่ยอมรับ ว่าที่ทุกคนเขาพูดเขาพูดถูกที่เขาบอกว่าเธอไร้ประโยชน์ ยิ่งเธอยอมรับความจริงได้เร็วเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีกับทุกคนนะ Guddan เธอเข้าใจไว้ด้วยนะ
ช่วยเข้าใจอะไรไว้ด้วยนะลุง การที่ทุกคนน่ะ เลิกพูดว่าฉันไร้ประโยชน์เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ที่ดีกว่ามากๆเลยนะฉันน่ะไม่ยอมหรอก ฉันไม่คิดเลยนะว่าลุงเนี่ยจะทำแบบนี้ลุงก็ดูสมบูรณ์แบบดีอะแต่ว่าทำไมแทนที่ลุงจะยอมขอโทษฉันลุงเอาแต่โทษฉันหาว่าฉันไร้ประโยชน์ ลุงน่ะเอาความผิดมาโยนไว้ที่ฉันซึ่งฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ลุงทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ ตั้งแต่ที่ฉันเข้ามาในบ้านหลังนี้นะฉันน่ะถูกทุกคนน่ะรังแกใส่ฉัน แล้วฉันเคยบ่นสักคำไหมฉันก็ไม่เคยบ่นเลยแล้วทำไมลุงถึงทำแบบนี้ทำไมล่ะลุง
พูดมากเกินไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนล่ะ ฉันมันไร้ประโยชน์มากใช่ไหมเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าหากว่าฉันเป็นคนที่ไร้ประโยชน์มากๆซึ่งมันตรงข้ามกับลุงผู้แสนเลิศเลอ perfect และสมบูรณ์แบบแล้วก็ ยื่นมือมา ถ้าคิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบและทำได้ทุกอย่างก็ลองเอายาสีฟันที่ถูกบีบเนี่ยกลับเข้าใส่หลอดซะทำให้ฉันดูแล้วฉันจะยอมรับแน่จริงก็ทำเลยลุง เอาสิ เอากลับเข้าหลอดเลย นี่ทำอะไรเนี่ยบอกให้เอากลับใส่หลอดไงทำไมล่ะยอมแพ้งั้นเหรอ
จะสอนฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นฉันจะสอนอะไรเธอก็แล้วกันนะ Guddan มันก็จริงอยู่ ที่ฉันเอายาสีฟันกลับเข้าไปในหลอดไม่ได้ แต่คำถามก็คือเธอ Guddan อักชัดจินดาว เธอบีบยาสีฟันออกมาจากหลอดนี่ได้อีกไหมล่ะ ว่าไงล่ะทำได้ไหม เธอทำมันเสียของ นี่ไงสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนที่เธอทำอะไรไม่คิด เป็นไง มุ่งมั่นว่าทุกคนผิดเธออยากเก่งในทุกด้าน ไม่จำเป็นหรอกนะเธอนะ เก่งแต่ด้านสร้างปัญหา เราไม่คาดหวังในตัวเธอหรอก ยังไงเธอก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว
เมื่อตะกี้นี้ต่างหูเราหล่นตรงไหนนะ
โอ้
ฉันจัดการทุกอย่างไว้อย่างดีแล้ว แต่ว่าเธอยังพลาดได้นะ แต่ว่าตรงนั้นไม่มีใครเลยนอกจากดาตากับเรานี่ แล้วใครกันที่อัดวิดีโออันนี้ล่ะ แล้วมันส่งมาให้เราทำไมกันน่ะ เธอ โถ่เอ้ยนี่รู้ไหมตอนแรกฉันคิดว่าฉันอ่ะจะโดนเปิดโปงแล้วซะอีกนะ ถ้าหากว่าเธอแกล้งแบบนี้หรือก็ฉันไม่ยอมแน่เลยนะ นี่เล่นซะฉันแทบจะหัวใจวายตายนะรู้ไหม
<laughs> ฉันอยากจะเห็นเธอกลัวนะสิ
หัวเราะอย่างนั้นเหรอ
<laughs> มองกระจกสิ ช่างมันเถอะนะ ตอนนี้ดัตตาคงกลัวแล้วล่ะ
นี่ภาพฉันขอละ นี่เลิกหัวเราะได้แล้วนะ ฉันน่ะโกรธดัตตามากรู้ไหมมันทำแผนของฉันพังไปหมดเลยนะ
<laughs> ฉันบอกเลย เธอทำให้ฉันประทับใจมากเธอนี่ร้าย ร้ายจริงๆเลยนะ ถ้า Guddan ไม่แทรกมาแล้วก็ เธอคงจะชนะไปแล้ว แต่ว่าสรัสวดีฉันไม่เข้าใจ ยายนั่นรู้ได้ยังไงว่าเราโกงเกมแถมรู้ด้วยว่าไพ่มันซ่อนอยู่ตรงไหน
นี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เราต้องกำจัด Guddan ยายนั่นจะเปิดโปงเธอต่อหน้าทุกคนแน่ๆสักวันหนึ่งน่ะ
ฉันจะฆ่ามันก่อนที่มันจะทำงั้น ฉันทำงานหนัก มาหลายปีแล้วนะฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำแผนฉันพัง ไม่มีทางเด็ดขาดเลย เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
อืม
สุรสวัสดี
ว่าไงล่ะ
คือคือทีแรกฉันคิดว่าเธอจะขโมยอะไรเล็กน้อยมาแต่ว่านี่นี่มันคือมันมันคือของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพับใจเย็นๆฉันจะบอกให้เอาทนไว้ก่อนนะ
อ๋อฮะ
นกนางแอ่นมันขโมยกิ่งไม้ทีละนิดทีละนิดเพื่อจะมาสร้างรังของมันยังไงล่ะมันก็คล้ายกันนั่นแหละ ฉันทำงานที่นี่มาหลายปีฉันเก็บเล็กผสมน้อย ดูสมบัติพวกนี้สิฉันอะ สะสมเอาไว้ มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เออ รอเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนี้สิ นี่ต่างหูของลักษมี ฉันขโมยมันมา แล้วก็โทษเมียของดัดตาเขาน่ะ เอานี่จำสร้อยนี่ได้ไหมมันหายไปที่วัดยังไงล่ะ นี่ก็เป็นของธุรคาทุกคนคิดว่าธุรคาเอาไปวางไว้แล้วก็หายไปงานนั้นทำให้แม่บ้านต้องโดนไล่ออก แต่ว่าฉันน่ะเคยขโมยของแล้วอืม ก็จะต้องโทษคนอื่นอยู่เสมอเลยล่ะ อันนี้นี่ มองอะไรอยู่ปิดปิดปิด ยังมัวแต่ทึ่งอยู่ได้นะพับ จริงที่เธอน่ะเป็นพี่ชายของฉัน แต่ว่าคนเราน่ะมันโลภได้นะฉันจะไม่มีทางทำชั่วได้เท่ากับเธอหรอกนะพับ ไม่มีทางเด็ดขาด
สารสวดี เธอเนี่ยมันร้ายกาจยิ่งกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ซะอีก <laughs>
นี่พี่ มันก็จริงอยู่นะ ฉันน่ะเป็นน้องของตำรวจ และฉันก็อยู่ท่ามกลางคนฉลาดฉลาดด้วย จะขโมยของพวกนี้น่ะ มันไม่ง่ายเลยนะ
จริง
ยิ่งไปกว่านั้น พี่เป็นตำรวจแต่ว่า พี่ก็จับฉันไม่ได้
<laughs> ไม่มีใครจับฉันได้เหมือนกันนั่นล่ะ
อ๋อเหรอนี่
อีกไม่นานฉันจะต้องให้เรวตีมาเป็นของฉันด้วยหลังจากนี้อีกไม่นาน
ทำอะไรของเธอนะ
คอยดูนะลุง อืม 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 อืมอืม อ๋ออ๋อไม่นะไม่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 โอ้ อืม อืมอืมอืมหลบไป เห็นหรือยัง มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยพึ่งพาได้มากกว่าลุงซะอีก มันน่ะมีประโยชน์ทีเดียวเลยนะ ฉันก็เลยเอามันเข้ามาแบบนี้ยังไงล่ะ เออ และอีกอย่างนะ ฉันบีบยาสีฟันตามที่ลุงบอกได้แล้ว สามารถเอาไปแปรงฟันต่อได้เลยนะ อุ๊บ ลืมไป ลุงน่ะยิ้มไม่เป็นนี่นา ไม่จำเป็นต้องแปรงฟันหรอกนะ แต่ว่าฟันเนี่ยต้องทำความสะอาดไว้นะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยฟันผุต้องไปหาหมอฟันนะ แย่เลยล่ะจะบอกให้ เอาล่ะทีนี้เนี่ย ฉันก็ทำได้อย่างที่ลุงท้าแล้ว ฉะนั้นกลับคำพูดซะดีกว่านะ อ่ะเดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนจะไปไหนล่ะ ฮะ ฟังฉันก่อนสิ ฮ่า ลุงจ๊ะ ฉันอยากจะบอกอะไรลุงสักหน่อยนะ ว่าครั้งหน้าเนี่ย ถ้าหากว่าเดินลงมาแล้วแล้วก็ หัดใส่เสื้อผ้าให้มันมิดชิดซะบ้างนะ ลูกสะใภ้ของเรากับคุณย่าก็ยังอยู่ บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยเขาจะเขินเอา อยู่ดีๆมีผู้ชายมาอวดกล้ามแบบนี้เนี่ย
ว้าว ก็ดีนี่ เธอเอารถเข้ามาในบ้าน ทำให้บ้านสกปรก แล้วตอนนี้ทำเป็นเก่งกับฉันล่ะ แล้วที่ฉันบอกเธอให้บีบยาสีฟัน เธอบีบได้แล้วใช่ไหม ฉลาดดีนี่ เธอ Guddan อักชัดจินดาวที่ฉลาดเหมือนฉันได้ข้ามคืน เก่งมาก เธอเป็นที่รู้จักในฐานะแม่สามีอายุน้อยที่สุดในอินเดีย แต่รู้ไหมหน้าที่เธอคืออะไร เธอไม่รู้ใช่ไหม ไม่ เพราะว่าเธอมันโง่ไง เธอไม่ระวัง ไม่มีความรับผิดชอบ ทำตัวเป็นคนฉลาด ทำตัวรู้มาก แต่รู้ไม่จริง จำเอาไว้นะ ว่าเธอมันไร้ประโยชน์ ยังไงก็ไม่มีทางเปลี่ยนได้หรอก ไม่มีทาง
เอาล่ะทำความสะอาดเสร็จแล้วจอดมอเตอร์ไซค์ไว้เรียบร้อยทุกอย่างโอเคเอ่อเอามอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดในบ้านทำไมกันเนี่ย เออนี่ธุรคานี่ต้องยอมรับหน่อยสิว่าเรื่องก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนักหรอก นี่แล้วมันจะมีปัญหาอะไรนะถ้าฉันจอดแบบนั้นน่ะ อยู่ในบ้านก็ไม่มีใครกล้าขโมยยังไงล่ะ สร้างสรรค์หรือว่าสร้างเรื่องสร้างเรื่องป่วนได้ทุกวันเลยนะให้ตายสิ นี่ถ้าเกิดว่า
จอดรถไม่ได้อย่างนั้นเหรอ นี่ธุรคาแม่สามีเธอนะ จะตัดสินใจเองนะ ถึง Guddan จะอายุน้อยกว่าเธอแต่ยังไงก็ยังเป็นแม่สามีเธอ นี่เอาอย่างนี้เธอเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวย่าตามไป ฮะ โอ้ นี่ Guddan การรับมือของเธอเนี่ยไม่เหมือนใครเลยนะ
อืม
แต่คนน่ะไม่ฉลาด
ค่ะ
ชอบอยากได้อะไรตามใจ
อืม
พรุ่งนี้เป็นวันดีวาลี
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมแล้วเธอจะต้องทำพิธี ลักษมีบูชาให้ทุกคนประทับใจไปเลยละ
อืม
เหมือนที่เธอเล่าเรื่องในวันคาวาชอตวันก่อนไง
ฮะ
ทุกคนประทับใจแล้วก็ทึ่งไปหมดเลยละ
แล้วหนูจะทำให้ทึ่งแบบวันนั้นอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
อ้อใช่แล้ว
คุณย่าคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะหนูจะทำพิธีออกมาให้ดีที่สุดจนทุกคนต้องทึ่งแล้วก็ลืมไม่ลงเลยล่ะค่ะคอยดูนะคะว่าลุงกับทุกคนเนี่ยเขาจะไม่มีทางที่จะดูถูกหนูได้อีกเป็นอันขาดเลยล่ะค่ะ
<laughs>
พระเจ้ายาย Guddan ทำอะไรลงไปเนี่ย ทั้งทั้งที่รู้ความจริง แต่คุณย่าก็กลับหลงยายนั่นขนาดนั้น ยาย Guddan ชักจะมีอำนาจในบ้านมากขึ้นซะแล้วสิ แต่ว่าฉันคือธุรคาสะใภ้ใหญ่ของบ้านวันดีวลีแบบนี้ฉันจะไม่ยอมให้ใคร มาแย่งงานของฉัน ฮะ อ๋ออืม ฮะ เฮ้ย
อืม
โอ้ย
อ๋อโอ้
ขนมลัดดูทำเอง
อืมว่าแล้วเชียวว่าเธอน่ะจะต้องชอบกลิ่นหอมเลยมาที่นี่ใช่ไหมชอบอาหารใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราชอบอาหารเหมือนกันเรามาจากอินโดนี่เนาะ
ใช่เลยค่ะหนูขอลองชิมเลยนะอุ๊ย
อืม ไม่ได้นะต้องรอทำพิธีให้เสร็จก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยกิน เราน่ะต้องกินหลังทำพิธี
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ทำพิธีเลยดีกว่านะคะ หนูไม่อยากจะรอแล้วหนูอยากจะกินน่ะโอ้โหหอมจังเลยนะคะ
ไม่ได้นะ
ฮะ เออมันหอมมากเลยอ่ะแล้วฉันเองก็อดทนไม่ไหวแล้วอ่ะ หนูอยากจะกินแล้วนะเนี่ย
โอ้
เออคุณย่าคะถ้าอย่างนั้นหนูจะเอาไปเก็บไว้ในห้องเก็บของนะคะ
ได้เลย
เออนี่เออเออ
อ่านี่ระวังด้วยนะ
เออเออแม่คะคือว่าช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ ฮะ คือว่าขอโทษด้วยนะคะหนูรู้ว่าแม่เป็นแม่สามีหนูแต่ว่าหนูอยากให้แม่ช่วยจริงๆค่ะ หนูก็เลยเสียมารยาทขอความช่วยเหลือจากแม่แม่จะช่วยหนูยกจานขนมตามหนูไปได้หรือเปล่าล่ะคะ ได้สิ เออเดี๋ยวแม่ช่วยเอง คุณย่าคะเห็นหรือเปล่าคะธุรคาเนี่ยก็ทำดีกับหนูด้วยนะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
คุณย่าคะหรือว่านี่คือสิ่งที่เทศกาลได้มอบกับเราวันดีแบบนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยวางความเกลียดชังได้ลงแล้วก็หันมาพูดดีต่อกันแบบนั้นนะคะ
<laughs>
คุณย่าคะขนมกับความสุขนี่เป็นของที่คู่กันจริงๆนะคะ
อ๋อ
หนูเนี่ยชอบสุดๆเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะใช่
ถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวไปช่วยธุรคาก่อนนะ
อ๋อ
อืมหอม พอแม่เข้าห้องเก็บของเมื่อไหร่แล้วล่ะก็แม่จะต้อง น้ำตาไหลฉลองวันดีวาลีอย่างแน่นอน เพราะว่าหนูเนี่ยเตรียมแผนการเอาไว้จัดการแม่แล้ว